เคลียร์ดราม่าสลับกระเป๋าแจ็คสันหวัง สาวยันไม่มีเจตนาไม่ดี ไม่ตั้งใจคืนแล้ว เมื่อวันที่ 9 กรกฎาคม 2565 หลังกลายเป็นดราม่าจากกรณีที่แจ็คสันหวัง ศิลปินชื่อดังที่เดินทางมาประเทศไทย ตั้งแต่เวลาประมาณ 23 นาฬิกาของวันที่ 7 กรกฎาคมที่ผ่านมา โดยมีกำหนดร่วมแสดงโชว์ในงานเปิดเกมศึกแดงเดือด ณ สนามราชมังคลากีฬาสถานในวันที่ 12 กรกฎาคม 2565 โดยในวันที่แจ็คสันเดินทางมาถึงสนามบินสุวรรณภูมิ มีสองสาวขึ้นเครื่องบินลำเดียวกับแจ็คสัน โดยนั่งชั้นธุรกิจเหมือนกัน หลังจากลงเครื่องบินได้หยิบกระเป๋าเดินทางไปผิดใบ เพราะคิดว่ากระเป๋าใบที่หยิบนั้นเป็นของตัวเอง เนื่องจากเป็นกระเป๋าสีดำและก็ยี่ห้อเดียวกัน ก่อนจะเดินทางมาถึงพระราม 9 ก็มีเจ้าหน้าที่สายการบินโทรศัพท์มา โดยถามเธอว่าเธออยู่กับเพื่อนหรือเปล่า เพราะเพื่อนหยิบกระเป๋าผิดไป จึงรีบเช็คและรีบวนรถกลับเปลี่ยน เมื่อมาถึงสนามบินเจ้าหน้าที่รอรับอยู่แล้ว บอกว่าหยิบกระเป๋าของแจ็คสันหวังไป โดยเจ้าตัวระบุว่ากระเป๋ามีหน้าตาเหมือนกัน แถมมีป้าย Priority สีส้มแบบเดียวกันอีก จากการตรวจสอบไปยัง IG ที่หยิบกระเป๋าผิดไปก็พบว่าเจ้าตัวได้โพสต์สตอรี่ระบุไว้ว่าได้นำเอากระเป๋าคืนไปแล้วตั้งแต่วันนั้น พร้อมยืนยันว่าไม่ได้ตั้งใจและไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดี โดยไม่อยากมีประเด็น เพราะหยิบผิดไปจริงๆ เนื่องจากกระเป๋าเหมือนกันทั้งขนาด สีและยี่ห้อ นอกจากนี้เจ้าตัวยังยอมรับผิดว่าพลาดไปที่ไม่เช็คแท็กให้ดีก่อน พอรีบออกจากสนามบิน เนื่องจากรถมารอแล้วก็กลัวรถติด ซึ่งกระเป๋าที่หยิบมาเบื้องต้นได้ส่งคืนเจ้าของแล้ว แต่เป็นการคืนกับเจ้าหน้าที่ไม่ได้คืนกับตัวแจ็คสันหวังหรือทีมงาน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ บ๊ายบาย